กลุ่มบริษัททรูมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างต่อเนื่องในการดำเนินโครงการเปิดโลกทัศน์แห่งการเรียนรู้สู่โรงเรียนทั่วประเทศ ซึ่งเป็นกิจกรรมหลักภายใต้โครงการทรูปลูกปัญญา โดยณสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้ติดตั้งและส่งมอบชุดอุปกรณ์และสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลน และอยู่ในพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศครบ สองพันห้าร้อย โรงเรียนแล้ว โดยได้รับความสนับสนุนอย่างดียิ่งจากทุกภาคส่วนขององค์กร ทั้งผู้บริหาร พนักงาน เพื่อนคู่ค้าทั้งในและต่างประเทศ ด้วยเป้าหมายมุ่งสู่ หนึ่งหมื่น โรงเรียนในอนาคต และขณะนี้มี เจ็ด โรงเรียนใน สี่ ภูมิภาคทั่วประเทศ ที่สามารถใช้ประโยชน์จากสื่อทรูปลูกปัญญาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้รับเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบของโครงการทรูปลูกปัญญา โรงเรียนบ้านปางสวรรค์ อำเภอชุมตาบง จังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้ ก็คือหนึ่งในโรงเรียนต้นแบบล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งได้รับการติดตั้งอุปกรณ์และสื่อมัลติมีเดียในทุกห้องเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนแบบบูรณาการมากขึ้น เด็กๆทุกชั้นสามารถเปิดโลกกว้างไปกับช่องรายการสารคดีของ True Vision ค้นคว้าและเรียนรู้ด้วยคอมพิวเตอร์ ผ่านอินเทอร์เน็ต และเครือข่ายฐานข้อมูล หรือเซิร์ฟเวอร์ของโรงเรียน ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว อีกทั้งยังมีระบบโทรทัศน์วงจรปิด ออกอากาศสดๆ เพื่อโรงเรียนสามารถแจ้งข้อมูลข่าวสาร และประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ไปสู่ทุกห้องเรียนได้อีกด้วย
ต้องบอกว่ารู้สึกเป็นความโชคดีของคุณครูนักเรียนที่ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบ และเชื่อว่าการเป็นโรงเรียนต้นแบบนั้นทำให้นักเรียนเกิดการปลูกปัญญาอย่างแท้จริง สิ่งที่บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นให้กับโรงเรียนบ้านปางสวรรค์ คือความอนุเคราะห์ความเอื้ออาทรให้กับนักเรียนที่อยู่ห่างไกล ซึ่งเด็กเหล่านี้คือผลผลิตของชุมชน และจะเป็นเยาวชนที่ดีในอนาคต
เมื่อได้เห็นความกระตือรือร้นสนใจค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆ จากสื่อดิจิทัลที่นำไปมอบให้ และได้ชมผลงานที่มาจากแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ของนักเรียนและคุณครู ทำให้ผู้บริหารและพนักงานทรูทุกคน ต่างมีความอิ่มใจและภาคภูมิใจ ที่ได้มีส่วนช่วยสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นในโรงเรียนต้นแบบแห่งนี้
ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ทรู ปลูกปัญญา